ครับผมสวัสดีครับดูคนนะครับ คนที่จะมามอบเค้กนะครับ ไปนั่งก้มๆเงยๆอย่างอยู่พูนอีกมาทำไม แล้วก็เจ้าถ่ายอยู่หิวแล้ว
ถ่ากันเบิดแล้ว
เขาแอบเบิงเขาแอบเบิง เราแอบดูก่อนดีกว่านะ เราแอบดูก่อนนะครับ สวยนะ
นี่เรามอบเค้กค่ะเรามอบเค้กวันนี้วันเกิดนะคะ
อันนี้นะครับ โจ้ อายุเท่าไหร่ปีนี้ ถ้าเจ้าอยู่นี่แหละมาปักเอาเอง
เรายังลุ้นอยู่นะว่ากี่ขวบ
จะขวบครับ
น้ำบ่นี่
ไม่โจไม่รู้ว่าเขาจะเซอร์ไพรส์เค้ก
อันนี้สไปเค้กเขาไม่รู้เขาไม่รู้
โจไม่รู้
เขาไม่รู้ อายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่
เราจะทำอะไร
โอ้บ่ฮู้คือกันนี่กัน
32
พูดนะ
เดี๋ยวอย่าให้โจรู้นะ
บ่ให้โจ้บ่ให้ฮู้ครับบ่ให้ฮู้
เราไม่ให้โจรู้นะ
เออรู้ไหมโจ้
โจไม่รู้
เออโจ้ไม่รู้นะครับเออ
โจต้องไม่รู้
มาหากินกัน
โจรู้ไหม ป้านั่นมาแล้วนี่
โจ้บ่รู้ครับว่าสิเฮ็ดหยังกับโจ้ครับ
โจไม่รู้เลยว่าวันนี้
เอากล้องจากกล้องอีหยังแล้วบ่ได้เปิดให้เบิ่งแหม มาเถอะเอาป่ามาแล้วเอา
มาแล้ว
เร็วๆสิ
มีสิทธิ์อะไรมาขู่สัน
ปากเทียนให้โจ้
โจแกล้งเดินมาจากข้างหน้าก่อน
ไปโจ้พูด
ไปไปเดี๋ยวสิห้องดอกเด้อฮอดเวลาน่ะ กินเบิดแล้วจังสิห้อง เดี๋ยวสิเอากล้องให้ซื่อๆดอกเค้กสิกินให้เบิด
พอแล้วโจมาเลย
สวยมากเลยค่ะ
ผมมีคนเห็นครับผมมีคนเห็นเฮา
โจยังไม่รู้นะฮะ
โจ้นี่บ่รู้เลยเห็นบ่
เดินมาแบบ
ไม่มีใครรู้เลยเซอร์ไพรส์เป่า
เซอร์ไพรส์โจนะครับผม
ใครรู้ครับไม่มีใคร
อันนี้ถ้าเราลงคลิปไปเขาจะหาว่าเราโกหกไหมอันเนี้ย ฮะ
จากบ่าย
เขาจะหาว่าเราพูดเรื่องจริงไหมใช่ค่ะ มันโกหกทั้งแพ้เนี่ย
เราหยอกล้อกัน
เห็นแบบใกล้ๆเลย
โอ้ยบักดำมึงเฮ็ดดีๆนะเฮ้ย
บางคน
บักอันนี้แหม
บางคนทั้งสดทั้งคลิปเลยอ่ะ
เนี่ยจะมาลงคลิปข่อย เจ้าข่อยสิลงคลิป
กูละตั้งเว้ยบัดไปหน้าเพจของเพิ่นนั่นแหมเจ้าของบัดจะเอาแหมโอ้กูละเงิดหลาย
สั่งเค้กมาวันนี้
โจ
ความ
เห็นอะไรด้วยเนี่ย
โจ้
มาหยังโจ้บ่ให้มาแหม
มันยังมาทำไฟจุดเทียนกันไหมเขา
ดูเค้กนะ สวยงามมาก
ปกติเราจะจุดเทียนกลางคืนไม่ใช่เหรอ
ถ้าสิได้ไป
โจดูรู้สึกว่า
เขาทำเป่า
ตื่นเต้นมากเป็นพิเศษ
ท่านที่เสียเขาจะเย็นไว้มันได้ยังจุดเลย
นี่ค่ะ
เอามาแล้ว
สวยงามมากเลยค่ะ
อันนี้คือ
หุ่นจักอยู่ว่าเขาเจ้าเสียดหยังนี่
โจก
โจกกอกนะคะ
อายุเท่า3 ปียัง
อันนี้ก็โจ้กกอกจากมั่งมี
เศร้าสามมาสั่นวะ
12
เบิ่งในเลขได้อยู่ก่อนเลขได้อยู่หลังน่ะ
จังเลยต้องกันซ้อนน้องพี่
เอาเจ้าก็ให้เจ้าก็เอาให้ลูกให้หลานทำไม
ฮะ
มาเอาให้ลูกให้หลานทำไมเอา
บรรยากาศ
เจ้าของวันเกิดอ่ะ
มันเกิด
สิจุดเทียนหัวลมมาบาดเท่านี้เอาโลด
เราจะร้องเพลง Happy Birthday ตอนนี้เลยนะคะ
จุดแน่จุดแน่
จูจักอันนี้เห็นว่าก็ได้
โอ้ยกับไฟก็ได้เนาะห่างคือคนคักกับบัด
อธิษฐานเบิ้งอธิษฐานเบิ้งจุดได้บ่เอา
โอ้ยสมาห่างคือคนคักได้กับไฟก็
เอากันว่าตัวจะจุดเอาติดตั้งเอาก็ติดตั้งเอา
โดยพิชิตนะครับ
การจุดเทียน1 ชั่วโมงผ่านไปไม่ได้นะคะตอนนี้
FC บอกให้โจ้ไปเดินมาใหม่ยังจุดเทียนไม่เสร็จเลย
ตอนนี้
ยังมี
เอากระต่อกันติล่ะ
ไฟยังเหลืออยู่นะคะ
ตอนนี้อาชิตเป็นประธานนะครับจุดเทียนนะ
คึกคัก
อย่าเบาได้อย่าเบาได้
นี่ไง
เป็นปีก
ตัวเลขในมือพี่
ข่อยบ่ให้เจ้ากินน้ำได้ป่ะ
ทุกกินแล้วอันนึงมันเมาเด้
คนละรสชาติได้ป่ะ
มันเมาตอนนี้กัน
อันนี้วานิลามันมา
เอาป่ะเอามายกให้โจมา
ฮะ
ถือให้อุ้ยเอาให้โจเอาอันนี้ของพี่อ้อมได้มั้งนี่
อันพี่น้องเอ้ยอันว่ายังไงเป็นการบังคับบ่เนี่ย
บังคับแล้วครับผม เอาเร็วๆเอาให้โจนะเอาแม่บัตรนี้ผู้ใดสิพาลอง Happy Birthday ให้โจบัด
Happy birthday to you
โอ้ยจบ
มันมาแม่นบักจอมันบักด
เป่าได้บัด
เดี๋ยวเขามาลอง Happy Birthday กันบ่ของมัน
เขาจะมาให้เขาเสยเนาะโอ้ยเจ้าของเขาเจ้ายืนถ่ายอยู่
โอ้ยวันเกิดใครวันเกิดใคร
บ่ให้ได้บ่ให้ได้บ่ให้ได้
To you Happy birthday
to you
วันนี้วันเกิด
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you โอ้ยผู้ถือกันนักเด้
Happy birthday
Day to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
ำเอาไปโจ
ให้โจ้อธิษฐาน
To you
ตัวที่หายกมือไหว้ก่อน
Happy
ไม่ยังมาให้เป็นอยู่
ไม่อยากจะว่าลองดูแต่พอแล้ว
นี่นำเลยเอาแล้วบัดนี้
ก็จะจับเค้กถามก่อนอายุเท่าไหร่
อายุอะไร
อายุเท่าไหร่ครับ
เลยเป่าซะแล้ว
ไม่รู้
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ว่าใครปัก
ตามบัตรประชาชนตอบ
ตามบัตรประชาชน
ตามมาครับ
ตามวัด
ไปเมืองรอดบัตร
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
โจอายุเท่าไหร่
ไม่รู้ครับ
เอางี้เอางี้พี่เล็กมีเด็กสามพร้อมเด็กสามสีอย่างว่า
แดง
โอ้เลขสามสีแดง เลขสองสีหยัง
เขียว
สีเขียว
เฮ้ย
ตามนั้นครับ
น่ะซ่าซ่าสีหยังซ่าซ่าสีหยังซ่าสีหยังกินสมุดสมุดอะซ่าสีหยัง
ซาบิดิเพช
อันนี้ขายของไปด้วยนะก็
อันนี้ของรุ่นเทียนได้เพิ่นให้ได้นะบายบางมี่นะบ่ขายให้เพิ่นเลยเจ้าก็ได้
ใบมันมีเนี่ยยังมีหยังกันน่ะพ่อได้มา
ของพี่อ้อมบายมั่งมีครับ
เวลาจะสั่งในนามชื่อช่อง
ชื่อช่อง
โจ้กกอก
แน่
ไม่ที่ปากแปรเฮ้ย
ปากแป้งกับไอ้น้องเขาเสีย
ค่าเค้กก่อน ให้โจ้จ่าย
โจ้จ่ายค่าเค้กให้พี่โจ้
นะจ่ายค่าเค้กด้วยอ้าว
เอาไว้พรให้เพื่อนให้แม่
มีค่าเค้กด้วยนะ
ขอบคุณก่อนขอบคุณก่อน
ขอบคุณพี่อ้อมมาแล้วมีครับ
โอเค
นะครับ
สุขสันต์
ขอบคุณพี่อ้อมนะคะ วันนี้ก็คือสองก้อนแล้วนะของเมเดย์ด้วยแล้วก็ของโจ้ด้วย ส่วนของอีกคนหนึ่งยังไม่มีใครรู้ใช่ไหม
ยังครับยังครับ ยัง
ยังไม่มีใครรู้นะคะ ของอีกคนหนึ่งนะ
ไม่มีใครรู้ครับผม
ใช่ไหมโอเค100%นะคะ เรื่องจริงไม่ใช่โกหกใช่ไหม
ครับไม่โกหกครับไม่โกหก
โอเคค่ะเราเอาแต่เรื่องจริงใช่ไหมนี่ดึงกล่องแล้วค่ะ
อันนี้
ดึงกล่องแล้วจะเอาไปแล้วค่ะเนี่ย
โอ้จะเอาแล้ว
หิวแล้วหิวแล้ว
เจ้าก็ให้พ่อเพิ่นอยากได้แล้วต้องมอบอีกกล่องหนึงบ่ได้นะ
นะจ๊ะขอให้แข็งแรงแข็งแรงเด้อ
บางมีครับ
เก็บไว้ให้ลุงกินน้ำเด้อเอิ้นมาแล้วบอกว่ากินมื้อแรงค่อยกินว่าซั่นว่า
โจ้กกอกจากมั่งมีรูทีนเส้น
นี่นะ
จนพูดอะไรไม่ออกคือปลื้มนี่ค่ะจริงๆอันนี้เค้กก้อนแรกมาในชีวิตเรา
เจอกันเลยครับ
สำหรับวันเกิดใช่ไหม
ครับ
นี่ไงคือก้อนแรกของเขา
นี่ตอนแรกเลข32นะฮะ
วันเกิด
เอากล้องขึ้นมา
นี่เค้กก้อนแรกอาจจะไปให้ใครกินก่อน
โน่มึงก็เอากล่องไอ้ทายแน่หำเออ
ให้ลุงใครกินกัน
คนที่สองเป็นใคร
ป้าครับ
ป้าคนที่สามเป็นใครไอ้พี่จะไม่กินทำไม
กำลัง
ให้กินน้ำหลัง
ให้ยายไปให้ยายด้วยให้ยายด้วยนะ
โจ้
ให้ยาย
เดี๋ยวกล่องนั้นนะพี่เอานะเว้ย
กล่องนี้เอาไปให้ยายนะ ให้ยายแล้วก็ให้แม่นะ ตรงนี้นะกล่องนี้ค่อยร่วมกันกิน
ตรงนี้ให้
ครับผม
โอเคไหม
ปิดกล้องแล้วก็
ปิดกล่องปิดกล่อง
แช่ตู้เย็นเดี๋ยวรับกล่องนั้นก่อน
ไอ้เห็นแฮมสีเฮียมันสีเฮียมันจะความบึ้ม
เนี่ยก็คือ
อันนี้
เอาให้ยายกับแม่กินนะ
นะครับ
ให้ยายกับแม่นะเพราะว่า
เออพ่อจีมด้วย
ให้พ่อจิมกินด้วยนะ
เอาไปใส่ตู้เย็นไว้ก่อนก็ได้
อันนี้ใส่ตู้เย็น
ใส่ตู้เย็นลุงจิมไว้ก่อนก็ได้
อีกกล่องนึงอีกกล่องนึง
โอเค เอาใส่กินไว้
อีกกล่องนึง
กล่องนี้ก็จัดการเลยค่ะ
อีกกล่องนึงกับมอบให้โจ้กันนะ
มอบ
ของใครโจ้กล่องนี้ของใคร
มอบเลยครับ
ของพี่นัท
จริงเปล่า
กล่องนี้ของพี่นัท
สาว
ของพี่สาวนะ
ของพี่สาว
ของพี่สาว
เออ
สองกล่องนะครับ
ป้าไปได้ไหมเนี่ย
ป้าจะเอาลักจะลักเค้กไปแล้ว
อันนี้พี่สาวเขาเลือกให้เองครับ
อ๋อ
เค้กใบเตยเค้กใบเตย
อันนี้ก็ขอบคุณพี่สาวยังขอบคุณพี่สาวก่อน
ขอบคุณพี่นัตตี้นะครับขอบคุณพี่สาวนะครับ
ได้สองกล่องเลย
นี่ดูข้างในเค้กพี่สาวให้แล้วไม้คล้ายคลึงกันไหม
โอ้ยเพิ่นน่ะมีเผิงความมีเผิงความ
มีเพิงพร้อมอ๋อเนี่ย
มีเพิงน้อย
ครับผม
นะครับ
ขอบคุณพี่สาวครับ
from
โอเค from พี่สาวจ้า
ครับ
เอานี้
กิน
กินนะนี่
กิน
กินของพี่สาวก่อนเลยเหรอ
อันนี้กินก็อยากกินมานาน
ไม่เก็บไว้ก่อนเหรอ
แล้วก็กินของพี่สาวก่อนครับ
อ๋อกินของพี่สาวก่อนนะเดี๋ยวพี่สาวแกดูอยู่
ขอแต่ซอกโกแลตหน่อยเด้อ
ก่อนขอบคุณพี่สาว
ขอบคุณพี่นัตตี้ครับผมขอบคุณพี่สาวครับ
นี่นะครับ
ขอบคุณพี่สาว
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวมีของขวัญตามมา
ขวัญตามมาโอเคจ้า
ขอ ติดตามช่องจัน
ปิดไปตรงไหนหรือว่าจะไปตัดตรงไหนเนี่ย
ตัดตรงไหน
ด้านหลังก็ได้ครับ
โอเคจ้ะเดี๋ยว
ข้างหลังก็ได้
ตัดข้างหลัง
อันนี้
ที่เดิม
โจ้ไปตัดเองเลยโจ้
โจ้อันนี้ไม่ฝาก
ของโจ้ตัดเองครับผม
กินไว้ก่อนแล้ว
โอ้พี่ไม่ตัดครับพี่ตัดไม่เป็น
อันนี้ฝาก
พี่ถ่ายคลิปอยู่
อันนี้ฝากลุงจิมไว้ก่อนเลย
เอาไปฝากลุงกิมไว้ก่อนโจ้
โอ้ยกินตอนนี้ได้โจ้
ไม่ใส่พี่ยังไม่สองเครื่องเลยไหม
หรือจะเอาไว้กินเย็นกันเราเอาไว้กินเย็นนะเอาไว้กินเย็นเดี๋ยวทีเดียวพร้อมกัน
เอาไว้ตอนเย็นก็ได้
เอาไปฝากตู้ลุงกิมไว้ก่อนโจ้เดี๋ยวค่อยกินพร้อมกันทีเดียวเพราะว่าโจ้กินของพี่เมเดย์ไปแล้วนะแล้วก็เราก็เอาเราไม่ต้องให้พี่เมเดย์กินด้วยนะ
คือจะมาบอกกันยังสี่นะโอ้ยเอา
อันนาตามคำบอกมันก็คือกันแท้
เอาขึ้นได้เก้านาทีเนาะบัดนี้
หมดแล้ว
โอ้อันนี้นะครับ
อันนี้โจ้ก็เอา
ของพี่สาวนะครับ
จากพี่สาวนะครับเนี่ย
นะครับ
เออเขาอยากกินแต่ช็อกโกแลตแล้วอยากกินแต่ white chocolate นี่แหละ
ไหวสักก่อนนะไหวสักก่อน
ว้าย
คือลุ่มกันได้เลยเหรอ
ไปเราได้นี่ไปเราได้นี่
ครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับ